ใครมองสิ่งนี้เป็นเรื่องธรรมดาแสดงว่าวาสนาเราไม่ถึงกันคนได้ฟังเทศมหาชาติเนี่ยได้โจทย์ขันกันว่าจะไม่ตกอบายภูมิเทพเทวดาได้มองเห็นได้รับรู้สิ่งที่เราทำเนี่ยเทวดาเขามองอยู่ว่าน่าอ๋อคนคนนี้มันมีใจเมตตาวันนั้นโยมจะได้เห็นว่าสถานที่ตรงนี้จะเต็มไปด้วยผลหมากรากไม้
ครับ นี่นะ อ่า
2 ตันอ่ะ
2,000 กิโลกรัม
ใช่ดีไม่ดีบุญสัมพันธ์ด้วยให้มันเดินลงไปซื้อลอตเตอรี่ไว้รางวัลที่1เอาไป
โอ้โหกำลังจะ
นะ
สาธุ
มีมิตรเป็นเทวดาเนี่ยเขาจะรักเรายันวันตาย 13 เมษายนสงกรานต์อาสมศรีเนรจะจัดการเทศมหาชาติคือเขาเรียกเป็นประเพณีและวัฒนธรรมของชาวไทยของเราคนได้ฟังเทศมหาชาติเนี่ยเขาได้โจทย์ขันกันว่าจะไม่ตกอบายภูมิดังนั้นเนี่ยเรามาก็มาฟังเทศมหาชาติกันให้ชีวิตของเรามีสิ่งดีๆคนโบราณเขาจะเรียกว่าเทศคาถาพัน
ครับ
นะเพราะว่ามัน13 กัน 1,000 พระคาถาถ้าสมัยโบราณนะการเทศมหาชาติเนี่ยตั้งแต่6 โมงเช้า
อื้อหือ
นะ ยัน2 ทุ่มนะ
ทั้งวันอาจารย์
เขาฟังกันทั้งวันเลยนะแต่เดี๋ยวนี้คือ เมื่อโลกมันเจริญขึ้น
อืม
นะพระก็มีความสามารถขึ้น
ครับ
นะท่านก็จะได้ ย่อย่นเป็นแนวทางแต่ว่าทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
นะสาระยังเหมือนเดิมและที่สำคัญคือพระนักเทศที่มีชื่อเสียงนะผู้มีหลักธรรมนะและศีลาจาวัตรอันงดงามเป็นผู้มาเทศให้ท่านฟังนักเทศผู้นั้นคือท่านพระอาจารย์ราชันพระครูวาทีพัชรโสพลอาจารย์ราชันอริโยเป็นผู้ที่จะมาเทศนาธรรมให้ญาติโยมได้ฟังหลังจากการฟังเทศมหาชาติเสร็จแล้วเนี่ยฉันจะแจกผลไม้ทุกท่านวันนั้นโยมจะได้เห็นว่าสถานที่ตรงนี้จะเต็มไปด้วยผลหมากรากไม้
อืมนี่นะครับ ครับ อืม ครับ นี่นะ อ่า เฮ
2 ตันอ่ะ
อ่ะ2,000 กิโลกรัม
ใช่มีกล้วยมีฟักทองมีแตงโมมีทุเรียนมี
สารพัดนะครับอาจารย์อืม
สารพัดอย่างมีส้มมีแอปเปิ้ลอะไรเยอะแยะทุกคนที่มาได้รับหมด
ครับ ครับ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 
เพราะว่าเราจะแบ่งปันความเชื่อนี้
อืม
ให้ไปสู่พ่อแม่พี่น้องการเทศมหาชาติเราอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา
อืมอืม
นะแต่จริงๆมันไม่ธรรมดานะการเทศมหาชาติเนี่ยเขาเรียกว่าการเชิญเทวดาเนี่ยมาฟังธรรมเวลาเราไปงานไหนก็แล้วแต่ไหมเราจะได้ยินเขาสักเคเห็นไหม
ครับ
และสุดท้ายจะมีธรรมัสสวนกาโล
อ๋อ
อะยัมปทันตา
อายมัตทันตาอ๋อ
นะเราจะได้ยินไหม
ครับ
มันมีความหมายนะ
ผมขอ
ซึ่งพระสัจธรรม
ครับ
ของพระผู้มีพระเจ้าเนี่ยประเสริฐที่สุดในโลกา
ครับครับ
ความหมายเขาเป็นอย่างนั้นดังนั้นไม่ว่าการเทศอาจจะเป็นโคสประมาณิกาใช้เสียงร้องเป็นทำนองแหล่หรือว่าประมาณิกาการโต้ตอบเป็นหลักธรรมทุกอย่างมันมีสาระหมดนะ
อ๋อ อืม
ดังนั้นถ้าเรามาเราก็จะได้รับสาระ
ครับครับ
นะเพราะว่าเขาเรียกว่าสุสังรปเตปัญญัง
ครับ
หากแม้เราตั้งใจฟังจะเกิดปัญญา
อืม
ดังนั้นก็เรียนเชิญญาติโยมทุกท่านนะ
ครับ
ที่มีโอกาสมาฟังเทศมหาชาติ1 ปีก็จะมี1 ครั้งนะในการส่งน้ำฤาษีเนนส่งน้ำปู่ฤาษีพรหมเมธส่งน้ำกุมารเจ้าโสเฮงฉันจะเป็นผู้ที่พาญาติโยมไปส่งน้ำเองใครมองสิ่งนี้เป็นเรื่องธรรมดาก็แสดงว่าวาสนาเราไม่ถึงกัน
ครับ
นะ
อืม
ทำไม คนผู้หลักผู้ใหญ่คนมั่งคนมีเขาถึงไปจองกันเทศกันเพราะว่าเขาอยากจะเป็นหนึ่งเป็นรายชื่อที่แบบว่าเทพเทวดาได้มองเห็นได้รับรู้
ครับ
เขาเรียกมีมิตรเป็นเทวดาไงมีมิตรเป็นมนุษย์เนี่ยบางครั้งนะมันยังหักหลังเราทรยศเราได้นะแต่มีมิตรเป็นเทวดาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะรักเรายันวันตาย
อืม หลายๆท่านอยากทราบว่าพิธีกรรมทั้งหมดในวันอาทิตย์ยังอยู่ไหมฮะ
ยังเหมือนเดิมเช้าถวายข้าวสาร
ยังเหมือนเดิม ครับ
สายๆมาก็ยกพ่อแก่
ครับ
และอาบน้ำมนต์ลงพระลักษณ์หน้าทองด้วยเจอมือเปิดดวงเศรษฐีด้วย
ครับ
ในวันนั้นยังทำพิธีปกติ
ครบถ้วนนะฮะ
ใช่ ที่เพิ่มมาก็คือการ ฟังเทศ
ครับ
นะแล้วก็ส่งน้ำ
อา
นี่แหละมาอาสมเนี่ยโบราณเขาว่าให้มาส่งเสริมเรามาเพื่อทำทานบารมี
อืม
สร้างทานนี้ไว้เป็นที่พึ่งทางใจของเราให้เป็นสมบัติเขาเรียกว่าอริยทรัพย์ภายใน
ครับ
สิ่งที่เราทำเนี่ยเทวดาเขามองอยู่
ครับ
ว่าน่าอ๋อคนคนนี้มันมีใจเมตตา
อืม
นะมันมีปรารถนาที่ดี
ครับ
ประทานพรให้มันซะ
อา
นะดีไม่ดีบุญสัมพันธ์ด้วยให้มันเดินลงไปซื้อลอตเตอรี่ไว้รางวัลที่หนึ่งเอาไป
โอ้โฮกำลังจะ
นะ
สาธุครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับนะบุญถ้าบุญสัมพันธ์และดวงถึงแล้วนะครับสั่งสมกันไว้
อ้าวจริงๆ ดังนั้นก็ฝากโยมไว้ด้วยนะปีใหม่นี้ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขนะมีความเจริญด้วยคุณพระรักษาให้คุณเทวดาคุ้มครองนะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรอำนวยอวยผลให้ญาติโยมจงสำเร็จจะทำสิ่งหนึ่งประการใดก็สำเร็จจะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็สำลิดผล นะ เทวดาทั้งหลายช่วยอุดหนุนส่งเสริมท่านนะให้ท่านมั่งคั่งมั่งมีให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีกินมีใช้เงินทองหลั่งไหลมาสะพัดเข้าหา นะไม่ยากไม่จนไม่เจ็บไม่จนนะไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกประการนะโยมนะสาธุ
สาธุ